ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวรีเลย์แต่งของตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นรีเลย์สิบสอง โวลต์นะ สามารถปรับได้ตั้งแต่ แปดสิบ ถึง สองร้อย คูลอมเลยนะครับทุกคน โดยตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัวตัดต่อจังหวะของไฟเลี้ยวนะครับผมสามารถปรับให้ไฟเลี้ยวเรากระพริบช้าหรือเร็วได้ตามต้องการเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เริ่มจากไฟเลี้ยวที่เป็นแบบกระพริบนะครับทุกคน เวลาเราปรับรีเลย์เนี่ย จังหวะการกระพริบนะครับผมของรีเลย์มันจะขึ้นอยู่ของแต่รถแต่ละคันนะครับทุกคน แต่ทุกคนสามารถปรับได้โดยใช้รีเลย์แต่งแบบนี้นะครับผมก็สามารถหมุนไปที่หัวของรีเลย์ได้เลยนะครับผมอยากให้จังหวะการกระพริบเร็วหรือว่ากระพริบช้า อันนี้ผมปรับที่ช้าที่สุดนะครับทุกคน ก็ถ้าเราต้องการให้รีเลย์มันเอ้ไฟเลี้ยวมันกระพริบเร็วขึ้นนะครับผมก็ปรับที่หัวของรีเลย์ตรงนี้นะ ปรับประมาณนี้นะครับผมจังจังหวะการกระพริบของไฟเลี้ยวเนี่ยก็ค่อยๆเร็วขึ้นนะครับผมตามที่เราปรับเลย ก็ถ้าอยากให้กระพริบเร็วสุดนะครับผมก็จะ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนจังหวะการกระพริบก็จะเร็วมากๆนะครับผมก็สามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะครับทุกคนอยากให้กระพริบเร็วหรือว่ากระพริบช้านะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับไฟกระพริบนะ ต่อมาเป็นไฟวิ่งนะครับทุกคน อ่าไฟเลี้ยววิ่งนะครับผมเวลาเรา เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะติดมาเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยจังหวะการวิ่งก็จะขึ้นอยู่กับรีเลย์เช่นเดียวกันนะครับทุกคนอยากให้วิ่งเร็วหรือว่าวิ่งช้านะครับผมอ่ะอันนี้ผมลองปรับเป็นจังหวะที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับผมไฟก็จะขึ้นวิ่งเร็วขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเห็นได้ชัดนะแต่สำหรับใครนะครับผมที่ซื้อไฟเลี้ยววิ่งไปแล้วชอบมีปัญหานะครับว่าไฟเลี้ยวของเราเนี่ยมันติดไม่เต็มดวงแบบนี้นะครับผมหรือว่าติดเพี้ยนไปเป็นแบบนี้นะครับทุกคนจังหวะกระพริบที่มันเพี้ยนไปนะก็เรานะครับผมต้องทำการซื้อรีเลย์แต่งแบบนี้มานะเราก็ทำการปรับจังหวะ ของไฟเลี้ยวเนี่ยให้มันช้าลงนะครับทุกคน โดยตัวนี้เนี่ยจะสาถ้าเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับผมจะสามารถปรับได้ตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คูลอมเท่านั้นนะครับผม ถ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูลอมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไฟมันจะติดเต็มดวงแล้วนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องไฟเพี้ยนหรือว่าติดไม่เต็มดวงเหมือนเมื่อกี้นะครับทุกคนก็ง่ายๆครับเพียงเราซื้อรีเลย์แต่งมานะครับผมแล้วก็ปรับจังหวะการวิ่งของกระแสไฟได้เลยนะครับผมตัวนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาพวกแบบซื้อไฟเลี้ยวไปแล้วมันกระพริบไม่เต็มติดไม่เต็มหรือว่ามีปัญหากระพริบเพี้ยนเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็ราคาไม่แพงแล้วก็ซื้อไปเนี่ยสามารถปรับกระแสไฟได้ตามใจเลยนะครับผมแล้วก็จะหมดปัญหาเรื่องแบบไฟติดไม่เต็มหรือว่าจังหวะการกระพริบที่มันเพี้ยนไปนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมทางร้านขอจบการรีวิวรีเลย์แต่งไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ